เมื่อช่วงเช้าวันที่ 30 กันยายนที่ผ่านมา ผู้แทนจากศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมโคราชและศูนย์พระนครศรีอยุธยา ก็ได้เดินทางมารับถุงยังชีพจากวัดพระธรรมกาย และมูลนิธิธรรมกายรวม 2,000 ชุดค่ะ เพื่อเป็นตัวแทนจากวัดพระธรรมกาย และมูลนิธิธรรมกายนำถุงยังชีพ ลงไปมอบให้กับประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่ต่างๆนะถึงที่เลย ซึ่งเมื่อเกิดอุบัติภัยต่างๆขึ้นนะคะ และก็ได้รับผลกระทบต่อพี่น้องประชาชน ทางวัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกายนะคะ ก็ไม่อยู่เฉยค่ะ ยื่นมือเข้าช่วยอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ในทุกๆครั้งเลย เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อน และในครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ เกิดอุทกภัยน้ำท่วม เมื่อพี่น้องประชาชนเดือดร้อนทางวัดพระธรรมกาย และมูลนิธิธรรมกายนะคะ รวมถึงศรัทธาสาธุชนนะก็ได้ร่วมแรงร่วมใจการสนับสนุนเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆ รวมถึงข้าวสารอาหารแห้ง ลงไปช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนนะคะ ในครั้งนี้ก็มีตัวแทนจากศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมในแต่ละจังหวัดเดินทางมารับถุงยังชีพแล้วก็ได้ มีตัวแทนนะคะของหมู่คณะนะเป็นตัวแทนนะไปส่งต่อความช่วยเหลือต่างๆ เหล่านี้อย่างพื้นที่ต่อไปค่ะ ซึ่งวันนี้บุญ News นะคะก็มีบทสัมภาษณ์ของพระมหานพพรปุญญชโยเปรียญธรรม 9 ประโยค รองผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย ซึ่งท่านก็ได้มาให้สัมภาษณ์ถึงสถานการณ์อุทกภัยฉับพลันนะคะในหลายๆ พื้นที่หลายจังหวัด โดยที่วัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกายก็ได้เร่งจัดส่งความช่วยเหลือ มอบถุงยังชีพให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนในครั้งนี้ไปรับชมกันค่ะ
เป็นที่ทราบกันดีอยู่ว่าในขณะนี้เกิดอุทกภัยฉับพลันใน 6 จังหวัด ตั้งแต่สุโขทัย ชัยภูมิ กำแพงเพชร ลพบุรี นครราชสีมา และพระนครศรีอยุธยา ซึ่งถูกน้ำท่วมเป็นบริเวณกว้างขวาง แต่ละจังหวัดมีพื้นที่ประสบภัยนับแสนแสนไร่ มีผู้ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในครั้งนี้นับแสนคน วัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกาย จึงได้นำความช่วยเหลือโดยจัดเป็น ถุงยังชีพ บรรจุข้าวสารอาหารแห้งและของที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต มอบให้กับกัลยาณมิตรในแต่ละจังหวัด ซึ่งมีเครือข่ายผู้นำบุญนำไปส่งให้ถึงมือของผู้ประสบอุทกภัยในแต่ละจังหวัด ซึ่งตอนนี้วัดพระธรรมกายได้ทำหน้าที่ในการบรรเทาทุกข์ภัยให้กับผู้ประสบภัยทุกวัน โดยที่เจ้าหน้าที่ของวัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย ได้ทำการบรรจุถุงยังชีพทุกวัน วันละ 5,000 ถุง และมีเครือข่ายกัลยาณมิตร ซึ่งนำรถขนาดใหญ่มาทยอยรับถุงยังชีพไปลงพื้นที่แจกให้กับพี่น้องประชาชน เป็นประจำทุกวัน แม้น้ำจะท่วมสูงบางพื้นที่สูงเลยเอวขึ้นมา ก็เราก็นำเรือท้องแบนนำถุงยังชีพไปมอบให้กับผู้ประสบภัย โดยหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะให้เขากลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุขโดยเร็ว สำหรับผู้ที่มีจิตศรัทธาอยากจะมาสร้างบุญสาธารณสงเคราะห์ร่วมกันกับวัดพระธรรมกาย และมูลนิธิธรรมกาย ก็สามารถจะร่วมบริจาคได้ โดยส่งข้าวสารอาหารแห้งหรือว่าข้าวของเครื่องใช้ต่างๆที่จำเป็นมาได้ที่ครัว 71 ปี วัดพระธรรมกายที่ 23/2 หมู่ 7 ตำบลคลอง 3 อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี หรือเราสามารถบริจาคออนไลน์ก็ได้ที่ donate.dkcmain.org หรือจะโอนเข้ามาที่บัญชีวัดพระธรรมกายที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ ขอเจริญพร